เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
เจาะสเปคพร้อมราคา GWM Tank 500 Diesel 2025 สวัสดีครับเพื่อนๆ เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ GWM Tank 500 Diesel เป็นรถ SUV แบบ Body on Frame ขนาดใหญ่ 7 ที่นั่ง ที่เน้นทั้งความหรูหรา ความสะดวกสบาย และความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรด วันนี้ผมจะพามาดูสเปคเบื้องต้นและภาพรวมว่าจะมีรายละเอียดที่น่าสนใจในส่วนไหนบ้าง Great Wall Motor GWM ได้ประกาศราคาอย่างเป็นทางการของ GWM Tank 500 Diesel 2025 ในประเทศไทยแล้ว โดยมีราคาพิเศษสำหรับช่วงเปิดตัว 500 คันแรกสำหรับรุ่นดีเซลดังนี้ Tank 500 ดีเซล 2.4T Pro 2WD 1,399,000 บาท Tank 500 ดีเซล 2.4T Ultra 2WD 1,499,000 บาท Tank 500 ดีเซล 2.4T Ultra 2WD Black Warrior 1,529,000 บาท Tank 500 ดีเซล 2.4T Ultra 4WD 1,599,000 บาท Tank 500 ดีเซล 2.4T Ultra 4WD Black Warrior 1,629,000 บาท GWM Tank 500 ดีเซล SUV ดีเซลหรู ลุยได้จริง ภาพรวม GWM Tank 500 ดีเซล คืออีกหนึ่งตัวเลือกใหม่ที่เข้ามาเติมเต็ม line-up ของ Tank Series เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์ที่มีความแข็งแกร่ง แรงบิดสูง และประหยัดน้ำมันตามฉบับของเครื่องยนต์ดีเซล โดยยังคงไว้ที่ความหรูหรา สะดวกสบาย และสมรรถนะในการขับขี่แบบออฟโรดได้อย่างมั่นใจ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางไกล ใช้งานหนัก หรือรักการผจญภัยนอกเส้นทาง เครื่องยนต์และสมรรถนะ ดีเซล เครื่องยนต์ ดีเซลเทอร์โบแปรผัน ขนาด 2.4 ลิตร 2.4 L VGT พร้อมหัวฉีดแรงดันสูง 2,000 บาร์ กำลังสูงสุด 184 แรงม้าที่ 3,600 รอบนาที แรงบิดสูงสุด 480 นิวตันเมตร ที่ 1,500 ถึง 2,500 รอบนาที ระบบเกียร์ เกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด 9 AT ระบบขับเคลื่อน มีให้เลือกทั้งขับเคลื่อน 2 ล้อ และขับเคลื่อน 4 ล้อแบบพาร์ทไทม์ เทคโนโลยี NVH ลดเสียงรบกวนและแรงสั่นสะเทือนภายในห้องโดยสาร เพื่อความเงียบและนุ่มนวลขณะขับขี่ มิติตัวรถ ดีเซล ความยาว 4,886 มิลลิเมตร สั้นกว่ารุ่น HEV 192 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,934 มิลลิเมตร ความสูง 1,905 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,850 มิลลิเมตร ความสูงจากพื้น 224 มิลลิเมตร น้ำหนักรถ 2,585 ถึง 2,635 กิโลกรัม อุปกรณ์ภายนอกที่น่าสนใจ ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว และ 18 นิ้ว รุ่นโปร และ 20 นิ้ว รุ่นอัลทรา หลังคาพาโนรามิกซันรูฟเฉพาะรุ่นอัลทรา ประตูท้ายระบบดูดไฟฟ้า เฉพาะรุ่นอัลทรา รุ่นพิเศษ Black Warrior โดดเด่นด้วยชุดแต่งภายนอกโทนสีดำทั้งคัน ภายในห้องโดยสารและเทคโนโลยี เบาะโดยสาร 7 ที่นั่งรองรับทั้งครอบครัว เบาะหนังนาป้าหรูหรา เฉพาะรุ่น Ultra หน้าจอแสดงผล TFT ขนาด 12.3 นิ้ว หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้ว Pro และ 14.6 นิ้ว Ultra ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน แท่นชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน Head Up Display เฉพาะรุ่น Ultra ระบบเครื่องเสียง 6 ลำโพง Pro และ 12 ลำโพง Infinity Ultra ระบบความปลอดภัยและช่วยเหลือการขับขี่ ถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ACC ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ AEB ระบบช่วยจอดอัจฉริยะ IIP กล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศา ฟังก์ชัน Tank Turn เฉพาะรุ่น 4WD ระบบ Off-Road Cruise Control เฉพาะรุ่น 4WD ระบบล็อกเฟืองหน้าและหลังไฟฟ้า Front และ Rear Diff Lock เฉพาะรุ่น 4WD สรุปภาพรวม GWM Tank 500 ทั้งดีเซลและ HEV GWM Tank 500 โดดเด่นด้วยดีไซน์ภายนอกแข็งแกร่ง ดุดันในแบบรถถัง แต่แฝงไว้ด้วยความหรูหรา และความพิถีพิถันในการออกแบบ ห้องโดยสารภายในกว้างขวาง สะดวกสบาย ด้วยวัสดุคุณภาพระดับพรีเมียม รองรับการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวัน และการเดินทางไกลได้อย่างไร้กังวล เหนือกว่าด้วยสมรรถนะออฟโรดระดับโปร จากโครงสร้างแบบ Body on Frame พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ โหมดขับขี่หลากหลาย ระบบล็อกเฟืองท้าย และเทคโนโลยีช่วยอัจฉริยะ ทำให้ GWM Tank 500 เป็น SUV ที่พร้อมลุยในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเลือกรุ่นดีเซลหรือ HEV GWM Tank 500 ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการรถ SUV ขนาดใหญ่ที่รวมความหรูหรา ความอเนกประสงค์ และความแกร่งไว้ในคันเดียว หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ได้ไม่มากก็น้อย ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ